สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อืม โอ้ น้องบัวบานขึ้นนะฮักเทพี่น้อง
สั่งเข้าไปใส่
นี่นะคะเป็น งานนะคะ เป็นงาน
ดึงดึงว่าดึงดึงว่า
ฉลองหนึ่งล้าน sub นะคะ ของ น้องเสือน้องสิงห์นะคะ ของน้องบัวบานนะคะ นะคะ นี่เป็นเจ้าของร้าน sub นะคะนี่ นี่เจ้าของร้าน sub น่ารักมากเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยบางหลาขึ้นนะฮักแท้ดูท่านั่งนะคะ แค่ท่านั่งแค่นี้ก็ นะคะใจละลาย ใจละลายแล้ว
ของ อุ้ย ของ
กล้วยกล้วย ดีกว่าสมัยก่อนแบบว่า
เสือ ของคุณแม่แค่แค่นี้โอนไปใช่ไหมมีไหมคะ โอนโอน
มาดูเบื้องหลังนะคะมาดูเบื้องหลัง โอ้ มีลูกชิ้นนะคะ มีลูกชิ้น อืม แซ่บบ่ แซ่บบ่ป้า
อยากไปท่านได้กินเลยนี่
โอ้ยบ่ทันได้กินเลยแล้ววะมาหลังหมู่ บ่ทันได้กินแซ่บบ่ค่ะ
แซ่บครับ
นี่
ไม่ได้กัดใหม่ครับ
<laughs> แซ่บจนได้กัดใหม่
ครับ
นี่นะคะเป็นภาพเบื้องหลัง
อันนี้
โอ้ยคือกันแต่พี่กับน้องติ
ใครรอกว่ากันครับ
โอ้ยฝาแฝด แฝดคนละฝา
คนละฝา
พี่กับน้อง
บักจอยมันตัวผมกับผาแฝดนี่แหละครับ ผมบ่ค่อยได้มาซุ่มเขียว เพราะว่าผมยาก มาแต่เขาจอยตะกี้ผมกับมาดูอยู่ที่นี่
เออแยกบ่ออกอีหลีค่ะฝาแฝดคือกัน
พ่อแต่ช่วงช่วงป่าป่ามาแหละผมผมบ่ได้มา
อืม
บ่ครับ
ฝาแฝดโอ้ยแซ่บจนว่าได้ได้กินไหมไปกินลูกชิ้นดีกว่าค่ะนะลูกชิ้นยังเหลืออยู่ค่ะน้ำจิ้มยังเหลืออยู่
เราเกรงใจ
<laughs> โอ้ควานจอยมีฝาแฝดกำลังรู้นะคะกำลังหู
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้วนอ้วนเขาเรียกแต่อ้วนจอยอ้วนผอมครับ
โอ้นี่ควาน จักอ้วนจักจอยซ้ำกันพอดีนะคะพี่น้อง
ครับ
เราขอทักทายก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่ มีมีมีตลกมากแกมหน่อยหนึงค่ะพี่น้อง
ครับผม เดี๋ยวนี้ติดตลกครับ
มายินดีรวมยินดีกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะลานซับ สุดยอดเลยนะคะ ดูน้องบัวบาน คนเก่งของเรานะคะ คนเก่ง
ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยที่ไม่อ่านคอมเมนต์แต่ว่ารู้ว่าทุกคนแสดงความยินดีแล้วก็
เป็นจังไหนเนาะสัมผัสซุปเปอร์สตาร์ก่อน
ครับผม
ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจครับดีใจครับ
นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะเทินโอ้ยบ่ทันได้เจอกันโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
โดนแล้วครับ
บ่มีเวลาบ่มีเวลาหากันปานใด หน้าตาเป็นจังไดหลงลืมหมดแล้วค่ะนี่ลืมนายมบ่
ลืมแล้วครับลืมแล้วนี่นะครับผม บ่ลืมครับคือเก่าครับผม
นี่นึกว่าแต่ลืมนายมไปแล้วบ่ลืมคือกันเด้อค่ะบ่ลืมกันบ่มีนี่นะคะ
<laughs> ยังไม่ลืมครับยังไม่ลืมนะครับผม
ถ้าไม่มีน้าเทิน
ครับ
ก็ไม่มีแม่แม่รู้จักน้องเพิ่มพูนเช่นกันนะคะ
ครับผม
เป็นช่องแรกของน้อง
ครับ ครับขอบคุณครับผม
ของน้องเพิ่มพูนนะคะ เป็นช่องที่ไลฟ์ให้แม่แม่ได้ดูนะคะ ตั้งแต่พัทยามา ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้าเทินเช่นกันนะคะ
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
ที่เปิดโอกาสให้แม่แม่ได้รู้จักน้องเพิ่มพูนนะคะ
ครับ เออ
นี่นี่ นี่พระเอกของเฮาค่ะพี่น้อง หน้าตางาม รูปหล่อ ต่อไปน้องเพิ่มก็จะหล่อเหมือนพี่บัวบานนะคะ หน้าตาก็จะเหมือนกันนะคะ พี่กับน้อง
อันนี้คุณแม่จอยให้ผูกบัวบานสามพันคะแนนแล้วผูกหัวหนึ่งพันคะแนน คุณแม่จอยอันนี้ของหัวเดี๋ยวดูหน่อย หนูจัดการให้แล้วนะคะ สิบแปดจุดห้าหกเป็นข้อความของคุณแม่ท่านใดคะ
โหลรางวัลเพิ่น
ของคุณพี่หญิง
นี่ นี่โล่นะคะ โล่ โล่หนึ่งอันนี้โล่หนึ่งแสนซับหรือหนึ่งล้านซับเนาะกับพี่น้องนี่ โอ้ นี่นะคะ โล่ โล่หนึ่งแสนซับนะคะ โอ้โห ต่อไปนะคะ น้องเพิ่มพูน ก็จะได้จังสี่คือกันเนาะค่ะ ฝากแม่แม่ กดไลค์กดแชร์ให้น้องเพิ่มพูนกดติดตามให้ได้ คือพี่บัวบานเด้อค่ะให้มีบุญวาสนาคือเพิ่น อืม สุดยอดเลย
คุณแม่กัญญาให้บัวบานผูกบัวบาน บัวบาน
สุดยอดเลย
เด้อ
เท่าไหร่
นะคะ
สองร้อย
สองร้อยเอาจะมัดได้ไหมจะมัดจะผูกเลย
ของคุณพี่บลูเบอร์รี่ผูกหัวใช่ไหมคะสองร้อย แล้วก็ของคุณพี่หญิงผูกหัวสองร้อย
ดีใจบ่ ดีใจนะคะ ดีใจทุกๆท่านก็ดีใจ
มาสองร้อยป่ะ
นะคะ ดีใจยินดีด้วย ดีใจกับน้องเสือน้องสิงห์ดีใจกับน้องบัวบาน
เออตัวไม่ก็ได้
อีกใบหนึ่งหนูอ่านถูกครบ
สองร้อยเดี๋ยวผู้ใด
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ
หัว ของคุณพี่หญิงสองร้อยแล้วก็
ตั้ง สี่ปี
ของคุณ
นะคะสี่ปี
ของคุณบลูเบอร์รี่ผูกหัว
อันนี้นะคะเป็น โล่ โล่รางวัล ของน้องบัวบานนะคะ ที่ชนะเลิศ จากงานช้างนะคะ สุดยอดเลย เป็นช้างที่มีบุญบารมี สูงมากๆนะคะ แม่ๆดังกึกก้องไปทั่วโลกเลย นะคะ ดังกึกก้องทั่วโลก
มีไหม โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คนก็เห็นว่า
เอาชุดมาปะ
ยายว่าผู้เจ้าก็เห็นมา อ๋อ
ให้ให้มูปีดเลยมูปีดเลย
โอ้โห น้องบัวบานแบ่งแบ่งใช้เพิ่มในเด้อลูกหลาแบ่งใช้เพิ่มแน่
พนักงานห่อเดี๋ยวใส่ไปด้วย
เอาพนักงานมาเก็บของกัน
ฮะ นี่บอกดีเลยดิ
เอาออกนะเขานี่ไงเก็บขาด
ขอเด้อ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 
<laughs> ผมยืนกินกล้วยเฉยๆครับ ผมบ่ทำอีหยังดอกครับ มีแต่คนอยู่ห่างๆนะคะบ่เห็นอีหยังเลยน้องบัวบานบ่ได้เห็นหยังซ้ำโอ้ยอ้วน
ของคุณแม่ภาษาหนูจัดการ
อันนี้แสนครับล้านซับเป็นสีทอง
หรือหนู โอเคเดี๋ยวแสดงว่าหนู ป้าอันนี้ของคุณแม่ภาษา หัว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 
หัวใช่ไหมเอาหัวมาหัวละ ครับผม
เป็นจังไดน้องมันนี่
ครับแข็งแรงดีครับผม
แข็งแรงดีนะคะ
ครับ ครับผมแข็งแรงดีกินนมเก่งนอน
กินนมเก่งเนาะ
ครับผม ลองอยู่นี่เลยให้เลิกกับ
คุณยายแสงเป็นจังไดเนาะเมื่อยบ่มื้อนี้
ครับคุณแม่
เมื่อยแต่ว่าเป็นหยังลูกมีความสุข
เมื่อยกับมีความสุขกับลูกหลานเนาะคุณยายเนาะ เห็นเห็นวันนี้นะคะ เห็นลูกๆหลานๆมีความสุขคุณยายก็มีความสุขคือกัน เราต้องยินดีนะคะเนาะเราต้องยินดีกับ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
คนที่มีความสุขกับท่านที่มีความสุขด้วยนะคะ
มาทำชิมให้แม่แม่เบิ้งเนี่ยเป็นจะได้แล้วก็มารีวิว
ทำกินหลายแล้วแหมชิมแล้ว
เอาไปทำชิมหลายแล้ว
ซิมซิมเบิงแสบบ่
นะครับ การชิมนะครับ
ลูกชิ้นนะคะแม่แม่ๆมาเด้อนะคะแม่แม่ๆมากินลูกชิ้นน้ำกัน
คุณแม่นะครับ ครับคุณแม่นะครับ
นี่นะครับ
แสบบ่แสบบ่
น้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มเลย
เอาน้ำจิ้มจิ้มบ่
ต้องมีน้ำจิ้มตัวเนาะมันจะสีครบรส
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยใส่น้ำจิ้ม
เอาเดี๋ยวหาถ้วยก่อน
ไม่ทันแล้วใช่ไหมครับผม
ห้ามนั่นถ้วยน่ะ
ลูกชิ้นนะคะพี่น้อง
ไม่ใช่อะไรนะครับไม่เป็นการก็นะครับไม่ทานนะครับจะมีเพื่อนทานไม่ใช่อะไรผมก็จะได้ทานด้วย
<laughs> น้องบัวบานนิ่งมากนะคะ เป็น โอ้ยนิ่งแห้งบ่ไปใส่เลยครับพี่น้อง
ค่อยขาดแมว สองร้อยคะแนน
นี่ ควานซุปเปอร์สตาร์ เจ้าเป็นควานซุปเปอร์สตาร์แล้วเด้อ
มีอีก
เอาไปเลย
ของคุณแม่หนูพีช
แม่หนูพิษ
สองร้อย
สองร้อยคะแนน
โอ้กินใหญ่เลยนะคะ กินใหญ่เลย เจ้าของหนึ่งล้าน sub นะคะ
ของคุณทำสิ
มี โอ้ยยังเสบเสบบ่ล่ะเสบบ่ลูกเสบบ่
ใส่ใส่นี้เลยใช่
กินใหญ่เลยนะคะ ดูหน้าตา หน้าตา โอ้ยแซ่บ
ของคุณรัตนมาศนะคะผูกหัว กับเสือสิงห์คนละห้าแล้วก็ผูกบัวบานหนึ่งพันคะแนน จำเส้นหน่อย
ห้าร้อย เอามาให้ห้าร้อย
เอามาหน่อยห้าร้อย
คลิปนี้วิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณทางโครงการนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม น้องเพิ่มพูน Channel นะคะโอ้พอควันไหม
ใหญ่แล้วเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจครอบครัวน้องเพิ่มพูนด้วยนะจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ